การสุขันหิการนุโยโคก็คือความดีใจความพอใจความดีใจนี้ก็เป็นทางไม่สงบทางทุกข์ก็เป็นทางไม่สงบเราจะเห็นได้ว่าสมเด็จพระบรมศาสดาท่านว่าเมื่อได้เห็นความสุขแล้วให้พิจารณาความสุขนั้นท่านไม่ให้ติดอยู่ในความสุขคือท่านให้วางทั้งสุขและทุกขการวางทั้งสองด้นี้ เป็นสัมมาปฏิปทาท่านเรียกว่าเป็นทางสายกลางคำว่าทางสายกลางไม่ได้หมายถึงในด้านกายและวาจาของเราแต่หมายถึงในด้านจิตใจเมื่อถูกอารมณ์มากระทบถ้าอารมณ์ที่ไม่ถูกใจมากระทบกระทั่งก็ทำให้วุ่นวายถ้าจิตวุ่นวายวันไหวเช่นนี้ก็ไม่ใช่หนทาง เมื่ออารมณ์ที่ชอบใจดีใจเกิดขึ้นมาแล้วก็ดีอกดีใจติดแน่นอยู่ในกามสุขันลิกานิโยโคอันนี้ก็ไม่ใช่หนทางมนุษย์เราทั้งหลายไม่ต้องการทุกต้องการแต่สุขความจริงสุขนั้นก็คือทุกอย่างละเอียดนั่นเองส่วนทุกข์ก็คือทุกอย่างหยาบพูดอย่างง่ายๆสุขและทุกนี้ ก็เปรียบเสมือนงูตัวหนึ่งทางหัวมันเป็นทุกข์ทางหางมันเป็นสุขเพราะถ้าลูบทางหัวมันมีพิษทางปากมันก็มีพิษไปใกล้ทางหัวมันมันก็กัดเอาไปจับหางมันก็เหมือนเป็นสุขแต่ถ้าจับไม่วางมันก็หันกลับมากัดได้เหมือนกันเพราะทั้งหัวงูและหางงูมันก็อยู่ในงูตัวเดียวกัน ความดีใจความเสียใจมันก็เกิดจากพ่อแม่เดียวกันคือตัณหาความลุ่มหลงนั่นเองฉะนั้นบางทีเมื่อมีสุขแล้วใจก็ยังไม่สบายไม่สงบทั้งที่ได้สิ่งที่พอใจแล้วเช่นได้ลาบยศสรรเสริญได้มาแล้วก็ดีใจก็จริงแต่มันก็ยังไม่สงบจริงๆเพราะยังมีความเคลือบแคลงใจว่ามันจะสูญเสียไป กลัวมันจะหายไปความกลัวนี่แหละเป็นต้นเหตุให้มันไม่สงบบางทีมันเกิดสูญเสียไปจริงๆก็ยิ่งเป็นทุกข์มากนี่หมายความว่าถึงจะสุขก็จริงแต่ก็มีทุก์ดองอยู่ในนั้นด้วยแต่เราก็ไม่รู้จักเหมือนกันกับว่าเราจับงูถึงแม้ว่าเราจับหางมันก็จริงถ้าจับไม่วางมันก็หันกลับมากับได้ ฉะนั้นหัวงูก็ดีหางงูก็ดีบาปก็ดีบุญก็ดีอันนี้ในวงวัฏตะหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงดังนั้นความสุขความทุกข์ความดีความชั่วก็ไม่ใช่หนทางมักหนทางสู่ความสงบระงับศีลส,สมาธิปัญญานั้นถ้าหากพูดกันตามลักษณะตามความเป็นจริงแล้ว ก็ยังไม่ใช่แก่นศาสนาหรือตัวศาสนาแต่เป็นหนทางนำไปสู่ตัวศาสนาฉะนั้นท่านจึงเรียกว่าศีลสมาธิปัญญาทั้งสามอย่างนี้ว่ามักอันแปลว่าหนทางตัวศาสนาคือความสงบระงับอันเกิดจากความรู้เท่าในความเป็นจริงในธรรมชาติของความเป็นจริง ที่เกิดอยู่เป็นอยู่ซึ่งถ้าได้นำมาพิจารณาดูอย่างละเอียดแล้วก็จะเห็นว่าความสงบนั้นไม่ใช่ทั้งความสุขและความทุกข์ฉะนั้นสุขและทุกข์จึงไม่ใช่เป็นของจริงพระพุทธองค์ทรงสอนให้รู้ตัวเองให้เห็นตนเองให้พิจารณาตัวเองเพื่อให้เห็นจิตของตนเองความจริงจิตเดิมของมนุษย์นั้น เป็นธรรมชาติที่ไม่หวั่นไหวเป็นธรรมชาติที่ทรงอยู่แน่นอนอยู่อย่างนั้นแต่ที่มีความดีใจเสียใจหรือความทุกข์ความสุขเกิดขึ้นนั้นเพราะขณะนั้นมันไปหลงอยู่ในอารมณ์จึงเป็นเหตุให้เคลื่อนไหวไปมาแล้วก็เกิดความยึดมั่นถือมั่นขึ้นในสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นสมเด็จพระบรมศาสดา ท่านตรัสสอนไว้แล้วทุกอย่างในเรื่องการประพฤติปฏิบัติแต่พวกเราทั้งหลายยังไม่ได้ปฏิบัติกันหรือไม่ก็ปฏิบัติแต่ปากเท่านั้นหลักของพระพุทธศาสนานั้นไม่ใช่การจะมาพูดกันเฉยๆหรือด้วยการเดาหรือการคิดเอาเองหลักของพระพุทธศาสนาที่แท้จริงคือความรู้เท่าความจริงตามความเป็นจริงนั่นเอง ถ้ารู้เท่าตามความเป็นจริงนี้แล้วการสอนก็ไม่จำเป็นแต่ถ้าไม่รู้ถึงความเป็นจริงอันนี้แม้จะฟังคําสอนเท่าใดก็เหมือนกับไม่ได้ฟังพระพุทธองค์ทรงตรัสว่าพระองค์เป็นเพียงผู้บอกทางเท่านั้นแต่ไม่สามารถจะทำแทนหรือปฏิบัติแทนได้เพราะธรรมชาติทั้งหลายหรือความจริงอันนี้เป็นสิ่งที่จะต้องพิจารณาเองปฏิบัติเอง คำสอนต่างๆเป็นเพียงแนวทางหรืออุปมาอปมุปไมยเพื่อนำให้เข้าถึงความรู้ตามความเป็นจริงถ้าไม่รู้เท่าตามความเป็นจริงเราก็เป็นทุกข์เหมือนดังตัวอย่างว่าเรามักใช้คำว่าสังขารเมื่อเราพูดถึงร่างกายแต่ความจริงนั้นเราหารู้จักความเป็นจริงของสังขารนี้ไม่แล้วเราก็ยึดมั่นถือมั่น อยู่กับสังขารน,นี้ทั้งนี้เพราะเราไม่รู้ความจริงเกี่ยวกับสังขารหรือร่างกายของเรานี้เราจึงเป็นทุกข์หรือความทุกข์จึงเกิดขึ้นจะยกตัวอย่างให้เห็นสักอย่างหนึ่งสมมุติว่าเราเดินไปทำงานระหว่างทางก็มีบุรุษผู้หนึ่งคอยต่อว่าเราอยู่เป็นประจำตอนเช้าก็ดา่าตอนเย็นก็ดา่าเมื่อได้ยินคำด่าเช่นนี้ จิตใจก็หวั่นไหวไม่สบายใจโกรธน้อยใจเศร้าหมองบุรุษผู้นั้นก็เพียนด่าเช้าด่าเย็นอยู่เช่นนั้นทุกวันได้ยินคําด่าเมื่อใดก็โกรธเมื่อนั้นกลับถึงบ้านแล้วก็ยังโกรธอยู่ที่โกรธที่หวั่นไหวเช่นนี้ก็เพราะความไม่รู้จักนั่นเองวันหนึ่งเพื่อนบ้านก็มาบอกว่า ลุงคนที่มาด่าลุงทุกเช้าทุกเย็นนั่นนะ่ะเป็นคนบ้าเป็นบ้ามาหลายปีแล้วมันด่าคนทุกคนแหละชาวบ้านเขาไม่ถือมันหรอกเพราะมันเป็นบ้าพอรู้อย่างนี้แล้วใจของเราก็คลายความโกรธทันทีความโกรธความขุนมัวที่เก็บไว้หลายวันแล้วนั้นก็คลายหายไปเพราะอะไรก็เพราะได้รู้ความจริงแล้ว แต่ก่อนนั้นไม่รู้เข้าใจว่าเป็นคนดีคนปกติฉะนั้นพอได้ยินว่าเป็นคนบ้าจิตก็เปลี่ยนเป็นสบายทีนี้มันอยากจะด่าก็ให้ด่าไปไม่โกรธไม่เป็นทุกข์เพราะรู้เสีแล้วว่าเป็นคนบ้านี่ที่จิตใจสบายก็เพราะรู้เท่าทันความจริงนั่นเองเมื่อมันรู้เอง มันก็วางของมันเองถ้ายังไม่รู้มันก็ยึดมั่นถือมั่นอยู่นั่นเองอีกเหมือนกันแต่พอรู้ความเป็นจริงจิตใจก็สบายนี่แหละคือความรู้เท่าตามความเป็นจริงคือรู้ว่าคนนั้นเป็นบ้านคนผู้รู้ธรรมก็เหมือนกันพอรู้จริงความโลภความโกรธความหลงก็หายไป เพราะรู้เท่าทันความเป็นจริงจะรู้เท่าทันต่อสิ่งทั้งปวงต้องเดินทางสายกลางพระพุทธองค์ทรงสอนว่าสังขารร่างกายของเรานี้ไม่ใช่เราไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลมันเป็นเพียงสังขารทรงบอกอย่างชัดชดเช่นนี้เราก็ยังไม่ยอมมันยังขืนไปแย่งยื้ออยู่นั่นแหละ ถ้าหากว่ามันพูดได้มันก็คงจะบอกว่าเจ้าอย่ามาเป็นเจ้าของฉันนะความจริงมันบอกอยู่แล้วทุกขณะแต่เราเองไม่รู้เพราะมันเป็นภาษาธรรมอย่างสกลร่างกายนี้ตาก็ดีจมูกก็ดีหูก็ดีลิ้นก็ดีกายก็ดีทั้งหลายเหล่านี้แหละก็แล้วแต่มันจะเปลี่ยนไปแปลไป ไม่เห็นมันขออนุญาตเราสักทีเช่นเมื่อปวดหัวปวดท้องหรืออย่างใดอย่างหนึ่งเป็นต้นมันไม่เคยขออนุญาตจากเราเลยเวลามันจะเป็นมันก็เป็นของมันเลยเป็นไปตามสภาวะของมันอันนี้ก็แสดงว่ามันไม่ยอมให้เราเป็นเจ้าของของมันสมเด็จพระบรมศาสดาจ,จึงสอนว่า สุญโยสัพโพมันเป็นของว่างมันไม่ได้เป็นของผู้ใดเราทั้งหลายไม่เข้าใจธรรมะในสภาวะอันนี้ไม่เข้าใจในสังขารอันนี้จึงคิดว่าของเราของเขาเกิดอุปาทานขึ้นมาเมื่อเกิดอุปาทานก็เข้าไปยึดพบเกิดพบเกิดชาติชราพยาธิมรณะ มันเป็นทุกเช่นนี้ที่ท่านเรียกว่าอิทับปัจจยตานั่นแหละอวิชชาเกิดสังขารสังขารเกิดวิญญาณวิญญาณเกิดนามรูปเป็นเช่นนี้แหละอันนี้มันล้วนแต่เป็นในขณะของจิตถ้าเกิดอารมณ์ไม่ถูกใจขึ้นมาก็ไม่รู้จัก หรือไม่รู้เท่าทันเพราะอยู่ในอวิชชามันก็เป็นทุกข์ขึ้นมาเลยความเป็นจริงขณะของจิตอันนี้มันติดกันอยู่ทีเดียวมันเร็วมากแต่เราเองรู้ไม่เท่าทันเปรียบเหมือนว่าเรากำลังอยู่บนยอดไม้แล้วตกปุ๊บลงมาที่พื้นดินจึงรู้สึกตัวว่าตกต้นไม้แต่ความจริงนั้นก่อนที่จะตกถึงพื้นดิน เราก็ตกผ่านทุกกา้านทุกกิ่งของต้นไม้นั่นแหละแต่ไม่สามารถนับได้ว่านาทีใดถึงกิ่งไหนวินาทีใดถึงกิ่งไหนเพราะมันเร็วมากแต่พอตูมเดียวก็ถึงพื้นดินเลยแล้วก็เป็นทุกข์เลยอิทัปปัจจยตามันเป็นเช่นนั้นถ้าเราแยกเป็นปริยัติ อวิชชาเกิดสังขารสังขารเกิดวิญญาณวิญญาณเกิดนามรูปว่ากันไปเป็นตอนๆต,ตามความจริงนั้นพออารมณ์เกิดความไม่พอใจความทุกข์ก็เกิดขึ้นมาเลยอาการที่มันเกิดทุกข์ขึ้นนั้นมันผ่านไปจากอาวิชชาสังขารผ่านไปพริบเดียวถึงนู้นโสกะปริเทวะคือทุกข์เลย ฉะนั้นสมเด็จพระบรม,มาศาสดาจึงให้ตามดูจิตของเราทั้งหลายให้รู้ตามความเป็นจริงของมันและในความเป็นจริงเหล่านี้ท่านให้เข้าใจว่ามันเป็นแต่เพียงสังขารเท่านั้นและสังขาน,นี้แหละมันเกิดมาจากเหตุปัจจัยทั้งหลายที่มันเป็นมาที่เรามาเรียกหรือสมมุติเอาอีกทีหนึ่งที่เรียกว่า มนมุษย์สัตว์เช่นเดียวกับชื่อของเรามันก็สมมุติเหมือนกันเราไม่ได้มีชื่อมาแต่กำเนิดต่อเมื่อเกิดขึ้นแล้วจึงเอาชื่อไปใส่คือตั้งชื่อว่าอย่างนั้นอย่างนี้อันนี้เรียกว่าสมมุติตั้งชื่อกันเพื่ออะไรก็เพื่อให้มันเรียกกันง่าย สะดวกแก่การใช้ภาษาเรียกขานพูดจากันการปริยัิก็เหมือนกันที่แยกออกก็เพื่อสะดวกแก่การศึกษาเล่าเรียนสิ่งทั้งหลายนี้แหละเรียกว่าสังขารมันเป็นสังขารเกี่ยวกับสภาวะอันนี้ที่เกิดมาจากเหตุจากปัจจัยสมเด็จพระบรมศาสดาจ,จึงทรงตรัสว่า สังขารทั้งหลายเหล่านี้เป็นของไม่แน่นอนมันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาพวกเราทั้งหลายเข้าใจสิ่งเหล่านี้ไม่ชัดเจนจึงทำความเห็นในเรื่องนี้ไม่ตรงไม่แน่อันเป็นความเห็นผิดที่เรียกว่ามิจฉาทิฏฐิความเห็นผิดอันนี้ก็คือการยึดเอาสังขารเป็นเรา ยึดเอาเราเป็นสังขารเอาเรา,เ,าเป็นสุขเอาสุขเป็นเราเอาเราเป็นทุกข์เอาทุกข์เป็นเรา,เา,เาที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าเราไม่รู้เท่าตามความเป็นจริงนั่นเองถ้าเรารู้เท่าตามความเป็นจริงเราก็จะรู้ว่าเราไม่สามารถควบคุมสังขารเหล่านี้ ให้เป็นไปตามอำนาจของเราเพราะธรรมชาติเหล่านี้มันจะต้องเป็นไปตามเรื่องของมันเราจะบังคับให้ตรงนี้เป็นอย่างนั้นตรงนั้นเป็นอย่างนี้ตามอำนาจของเราย่อมจะเป็นไปไม่ได้เปรียบง่ายๆก็อย่างว่าเราไปนั่งอยู่ที่กลางถนนซึ่งมีรถวิ่งไปมาอยู่ขวักไข่ แล้วเราจะไปโกรธรถที่วิ่งหรือจะไปห้ามรถที่กำลังวิ่งอยู่ว่าอย่าขับรถมาทางนี้เราก็ห้ามไม่ได้เพราะถน,นนนี้เป็นถนนหลวงดังนั้นเราควรทำอย่างไรทางที่ดีก็คือเราควรต้องออกไปให้พ้นถนนไปให้พ้นทางที่รถวิ่งแต่ที่จะห้ามรถไม่ให้วิ่งนั้นทำไม่ได้ เพราะมันเป็นหนทางของเราเรื่องของสังขารก็เป็นเช่นนั้นเหมือนกันมันไม่มีอะไรแน่นอนเดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์เดี๋ยวดีใจเดี๋ยวเสียใจเดี๋ยวก็เกิดอารมณ์ที่ชอบบ้างไม่ชอบบ้างมากระทบกระทั่งสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เราเรียกว่ามันมากกน เวลานั่งภาวนาอยู่ก็ว่าเสียงมากวนเราอันที่จริงนั้นเราไม่เข้าใจว่าเสียงมากวนเราหรือเราไปกวนเสียงกันแน่ถ้าเรายึดว่าเสียงมากวนเรามันก็เกิดความทุกข์ขึ้นมาถ้าเราพิจารณาดูให้ดีก็จะได้รู้ว่าเราไปกวนเสียงต่างหากเสียงมันก็ดังอยู่แต่ของมัน มันไม่ได้มีความรู้สึกรำคาญอะไรเลยเราตั้งหากที่รำคาญพวกเราไปกวนมันความจริงนั้นเสียงก็เป็นเสียงเราก็เป็นเราถ้าเข้าใจเสียได้เช่นนี้มันก็ไม่มีอะไรเราก็สบายมีเสียงขึ้นมาก็รู้ว่าเสียงมันดังแต่ของมันเราไม่ได้ยึดหมายมันเข้า เราก็ไม่เกิดทุกข์นี่เรียกว่าเรารู้เท่าตามความเป็นจริงเราเห็นทั้งสองอย่างเมื่อเห็นทั้งสองอย่างคือทั้งสุขและทุกข์ตามความเป็นจริงใจก็สงบสบายการที่จะได้เห็นทั้งสองอย่างนี้เราจะต้องยืนอยู่ตรงกลางหรืออยู่ระหว่างกลาง นี่เป็นสัมมาปฏิปทาของจิตนี้คือการทำความเห็นให้ตรงให้ถูกต้องเมื่อปฏิบัติไม่ถึงทางสายกลางก็ไม่มีวันพ้นทุกข์สังขารของเหล่านี้เมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้วมันก็ต้องมีแก่มีเจ็บมีตายทั้งหลายเหล่านี้มันเป็นไปตามทางของมันถ้าเราจะไปกั้นทางไปห้ามทาง หรือไปเอาจริงเอาจังกับสิ่งที่ไม่จริงไม่จังอย่างนั้นอยู่เรื่อยไปโดยเข้าใจว่ามันเป็นตัวตนของเราเราก็จะมีแต่ความทุกข์ฉะนั้นสมเด็จพระบรมศาสดาท่านจึงทรงสอนให้พิจารณาไม่ว่าจะเป็นพระหรือเนนหรือคารวาตให้พิจารณาแล้วทำความเห็นให้ถูกต้อง เมื่อมีความเห็นถูกต้องแล้วก็สงบสบายการปฏิบัติธรรมนั้นไม่ว่านักพรตนักบวชหรือคารวาสก็มีโอกาสที่จะปฏิบัติธรรมพิจารณาธรรมได้เท่ากันและธรรมที่พิจารณานั้นก็เป็นธรรมอันเดียวกันนั่นเองพิจารณาให้ไปสู่ความสงบระงับอันเดียวกัน ด้วยวิถีของมัคอันเดียวกันฉะนั้นท่านจึงว่าจะเป็นคารวาดก็ตามบรรพชิตก็ตามมีสิทธิที่จะประพฤติปฏิบัติธรรมจนได้รู้ได้เห็นตามความเป็นจริงเหมือนกันเมื่อเรารู้สภาวะสังขารตามความเป็นจริงอย่างนี้แล้วเราก็วางสะ และเมื่อรู้เท่าอย่างนี้แล้วพบก็เกิดไม่ได้เพราะอะไรเพราะอะไรจึงเกิดไม่ได้เพราะมันไม่มีทางจะเกิดเพราะเรารู้เท่าตามความเป็นจริงเสียแล้วฉะนั้นให้เข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีอยู่เป็นอยู่นั้นมันเป็นสักแต่ว่าอาศัยเท่านั้น ถ้ารู้ได้เช่นนี้ท่านว่ารู้เท่าตามสังขารทีนี้แม้จะมีอะไรอยู่ก็เหมือนไม่มีได้ก็เหมือนเสียเสียก็เหมือนได้สมเด็จพระบรมศาสดาท่านทรงสอนให้รู้อย่างนี้เพราะนี่คือความสงบสงบจากความสุขสงบจากความทุกข์ สงบจากความดีใจเสียใจได้มาก็ไม่ดีใจเสียไปก็ไม่เสียใจมันเป็นเรื่องที่ทั้งไม่เกิดและไม่ตายเรื่องเกิดเรื่องตายนี้ไม่ได้หมายถึงอวัยวะร่างกายอันนี้แต่หมายถึงอารมณ์ความรู้สึกที่มันไม่มีแล้วหมดแล้ว พระธรรมคำสอนของหลวงพ่อชาสุภัทโทรเรื่องธรรมะกับธรรมชาติมานเสด็จกลับก็จะทรงเก็บมะม่วงเพื่อจะลองเสวยว่าจะมีรสอร่อยเพียงใดแต่ก็ไม่มีมะม่วงเหลือเลยสักผลมีแต่ต้นมะม่วงที่กิ่งก้านหักห้อยเกะก,กะใบก็ขาดวิ่นเมื่อไต่ถาม ก็ทรงทราบว่าพวกอมาตเหล่านั้นได้ใช้กระบองใช้แท้ฟาดต้นมะม่วงนั้นอย่างไม่ปราณีเพื่อที่จะเอาผลของมันมาบริโภคฉะนั้นใบของมันจึงขาดกระจัดกระจายกิ่งของมันก็หักห้อยระเกะระกะเมื่อพระองค์ทรงมองมะม่วงอีกต้นหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆก,กันก็ทรงเห็นมะม่วงต้นนั้น ยังมีกิ่งก้านแข็งแรงใบดกสมบูรณ์มองดูหน้าร่มเย็นจึงทรงดำริว่าเหตุใดจึงเป็นเช่นนั้นก็ทรงได้คำตอบว่าเพราะมะม่วงต้นนั้นมันไม่มีผลคนก็ไม่ต้องการมันไม่คว้างปามันใบของมันก็ไม่หล่นร่วงกิ่งของมันก็ไม่หัก พอพระองค์ทรงเข้าพระทัยในเหตุเท่านั้นก็พิจารณามาตลอดทางที่เสด็จกลับทรงรำพึงว่าที่ทรงมีความทุกข์ยากลำบากก็เพราะเป็นพระมหากษัตริย์ต้องทรงห่วงใยราษฎรต้องคอยป้องกันแผ่นดินจากฆ่าศึกศัตรูที่คอยจะมาโจมตีตรงนั้นตรงนี้อยู่วุ่นวายแม้จะนอนก็ไม่เป็นสุข บรรทมแล้วก็ยังทรงฝันถึงอีกแล้วก็ทรงนึกถึงต้นมะม่วงที่ไม่มีผลต้นนั้นที่มีใบสดดูร่มเย็นแล้วทรงดำริว่าจะทำอย่างมะม่วงต้นนั้นจะไม่ดีกว่าหรือพอถึงพระราชวังก็ทรงพิจารณาอยู่แต่ในเรื่องนี้ในที่สุดก็ตัดสินพระไทยออกทรงผนวด โดยอาศัยต้นมะม่วงนั้นแหละเป็นบทเรียนสอนพระไทยทรงเปรียบเทียบพระองค์เองกับมะม่วงต้นนั้นแล้วเห็นว่าถ้าไม่พัวพันอยู่ในเพศคารวสก็จะได้เป็นผู้ไปคนเดียวใครเป็นอุปชาของท่านพระองค์ก็ทรงตอบว่าต้นมะม่วงพระองค์ไม่ต้องการคำพร่ำสอนอะไรมากมาย เพียงแต่ทรงเห็นต้นมะม่วงเท่านั้นก็ทรงน้อมเข้าไปในพระไถยเป็นโอปัยิกธรรมสละราชสมบัติทรงเป็นผู้ที่มักน้อยสันโดษอยู่ในความสงบผ่องใสที่คือในสมัยที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเป็นพระโพธิสัตว์ก็ได้ทรงบำเพ็ญธรรมเช่นนี้มาโดยตลอดอันที่จริง ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้มันเตรียมพร้อมที่จะสอนเราอยู่เสมอถ้าเราทำปัญญาให้เกิดนิดเดียวเท่านั้นก็จะรู้แจ้งแทงตลอดในโลกต้นไม้เครือเขาเถาวันเหล่านั้นมันแสดงลักษณะอาการตามความจริงตามธรรมชาติอยู่อย่างนั้นอยู่แล้วถ้ามีปัญญาเท่านั้นก็ไม่ต้องไปถามใครไม่ต้องไปศึกษาที่ไหน ดูเอาที่มันเป็นอยู่ตามธรรมชาติเท่านั้นก็ตรัสรู้ทำได้แล้วเหมือนอย่างพระชนกกุม,มารถ้าเรามีปัญญาถ้าเราสังวรสำรวมดูอยู่รู้อยู่เห็นอยู่ตามธรรมชาติอันนั้นมันก็ปรงอนิจจังทุกขังอนัตตาได้เท่านั้นเช่นว่า ต้นไม้ทุกต้นที่เราเห็นอยู่บนพื้นปัทภีนี้มันก็เป็นไปในแนวเดียวกันยกตัวอย่างเช่นอาตมาก็สอนให้ละให้วางท่านก็เข้าใจเหมือนกันว่าละวางทั้งหมดมันคงจะดีความเป็นจริงตั้งแต่มาอยู่ด้วยก็ไม่อยากจะทำอะไรไม่ดีที่ไหนมีรูปก็ว่าที่